ลูกน้อยสองเดือนชอบเล่นน้ำลายเป็นฟองสบู่ แม่คิดว่าน่ารักแต่แพทย์สั่งแอดมิดด่วน เตือนพ่อแม่ หมอเจอเคสทารกสองเดือน ชอบเล่นน้ำลาย เป่าเป็นฟองสบู่บ่อยๆ อย่ามัวคิดว่าเป็นอาการที่ดูแล้วน่ารัก อาจจะซ่อนโรคปอดอักเสบที่อันตรายได้ เพราะว่าเร็วๆนี้กรณีของคุณแม่มือใหม่ชาวจีนที่มีลูกชายวัยสองเดือนนะกลายเป็นตัวอย่างเตือนใจผู้ปกครองหลายคน หลังจากที่เธอสังเกตเห็นลูกชายมักจะมีพฤติกรรมเป่าฟองสบู่หรือเล่นน้ำลายจนฟูฟอด ตอนแรกคิดว่าเป็นท่าทางน่ารักของเด็กทารกทั่วไป แต่กลับกลายเป็นสัญญาณเตือนอันตรายทางสุขภาพที่หลายคนอาจมองข้าม คุณแม่เล่าว่าเธอไม่ได้ทันได้สังเกตมากนัก เพราะเห็นว่าเหมือนเป็นพฤติกรรมเด็กเล่นธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาแล้วก็เขาเคยมีลูกมาก่อน พอสังเกตเห็นท่าทางแบบนั้นแล้วก็เลยเตือนให้เธอน่ะ รีบพาลูกนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งหลังจากที่แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะ ก็พบว่าเด็กป่วยเป็นโรคปอดอักเสบหรือปอดบวม และต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลทันที คุณแม่รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากนะ แล้วก็สงสัยว่าทำไมการเป่าฟองสบู่หรือเล่นน้ำลาย แบบที่เด็กหลาย ๆ คนทำกัน จึงกลายเป็นสัญญาณอันตรายต่อสุขภาพของลูกได้ แพทย์เผยสัญญาณเป่าฟองสบู่อาจบ่งบอกโรคร้ายในเด็กเล็กได้นะคะ ตามคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อาการเป่าฟองสบู่หรือเล่นน้ำลาย จนฟูฟอดในเด็กทารกต้องพิจารณาจากอายุ แล้วก็ร่วมกับอาการอื่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กอายุต่ำกว่า สาม เดือนนะ มีอาการนี้ร่วมกับอาการอื่น อย่างเช่น หายใจเร็ว ไม่ยอมดูดนม ร้องไห้งอแงนะหรือว่า ตัวเริ่มซีดเซียวนะคะ อาจเป็นสัญญาณของโรคปอดอักเสบที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าระบบทางเดินหายใจของทารกยังไม่แข็งแรง หากปล่อยทิ้งไว้อาการอาจจะลุกลามจะถึงปอดส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้นะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องสังเกตก็คือว่า ต้องสังเกตจากอายุของเด็กก่อนนะ ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า สาม เดือน แล้วก็มีการเป่าน้ำลายเป็นฟองสบู่บ่อยๆเนี่ยควรรีบสังเกตอาการ เพราะอาจเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะคะ เด็กที่อายุมากกว่า สาม เดือน อาการนี้มักเป็นเรื่องปกติ เกิดจากการเจริญเติบโตของฟัน แล้วก็การเพิ่มน้ำลายนะคะ แต่ว่าเราจะต้องดูอาการร่วมด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการร่วมเหล่านี้น่ะ เช่นเด็กไม่ยอมดูดนม เล่นน้ำลายฟู่ออกมาเป็นฟองนะคะ แล้วก็มีอาการไอหรือหายใจลำบาก ควรไปพบแพทย์ทันที ถ้าเกิดว่าเด็กยังมีสุขภาพดีปกติเล่นนอนตามปกติ อาการเป่าฟองสบู่อาจไม่ใช่ปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะ อันตรายจากโรคปอดอักเสบในเด็กเล็กนะเขาบอกว่าทำให้เด็กเนี่ยมีอาการหายใจลำบากขาดออกซิเจนได้นะคะแล้วก็เกิดภาวะระบบทางเดินหายใจล้มเหลวอาจจะต้องใช้เครื่องหายใจด้วยนะงั้นการติดเชื้ออาจลุกลามไปยังอวัยวะอื่นอย่างเช่นเยื่อหุ้มปอดหรือระบบเลือดได้นะคะเกิดภาวะแทรกซ้อนระยะยาวเช่นหอบหืดหรือปัญหาการทำงานของปอดในอนาคตอาจถึงขั้นเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาเราจะต้องมีการรักษาอย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะในทารกหรือเด็กที่มีภูมิคุ้มกันต่ำพ่อแม่ควรที่จะใส่ใจสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่เด็กทารกแสดงออกอย่างใกล้ชิดเพราะบางครั้งเนี่ยอาการที่ดูเหมือนไม่สำคัญอย่างเช่นการเป่าฟองสบู่อาจเป็นสัญญาณเตือนที่บ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพร้ายแรงได้โดยเฉพาะในเด็กที่อายุต่ำกว่าสามเดือนการป้องกันและก็รักษาแต่เนิ่นๆจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงอย่างเช่นปอดอักเสบหรือว่าติดเชื้อที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจในระยะยาวนั้นความใส่ใจและความรู้ของผู้ปกครองจึงเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของลูกน้อยอย่างแท้จริงนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราเห็นมันเป็นพฤติกรรมที่น่ารักถูกไหมคะพอเวลาเป่าฟองสบู่ของเด็กๆเนี่ยงั้นเราต้องต้องดูดูอายุของเด็กด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเด็กอายุน้อยกว่าสามเดือนแสดงว่ามีโอกาสที่จะ เป็นอันตรายได้นะแต่ว่าเราจะต้องดูอาการอื่นร่วมด้วยนะคะว่าเด็กเราก็จะต้องสังเกตลูกเราด้วยนะคะว่ามันมีอาการอื่นร่วมด้วยไหมหรือเด็กมีอาการชีพจรเต้นเร็วหรือเปล่าหรือว่าหายใจเร็วหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่อายุมากกว่าสามเดือนเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพฤติกรรมของเขาเองเพราะว่าเขาจะมีการงอกของฟันหรือว่าเป็นการเพิ่มของน้ำลายนะคะงั้นเราจะต้องสังเกตให้ดีแล้วก็ดูแล้วถ้าเกิดสงสัยหรือดูแล้วผิดปกติต้องรีบส่งโรงพยาบาลเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ย เป็นแป๊บเดียวแล้วก็เขาจะมีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงได้อย่างรวดเร็วนะคะ